เรามารีวิว จุดที่ผมใช้ทำงานประจำนะ แต่ว่าจะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็พฤหัสศุกร์นะ หรือว่าไหนที่ผมหยุดนะ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกรถเหล็กนะ อันนี้เพิ่งทำเสร็จไปสดๆเลยนะ เปลี่ยนล้อกระดกโช้คนะ คันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จนะ ใส่ล้อกระทะนะ เป็นพวกโมเดลรถนะ ทีนี้ก็ยังมีของเป็นบ้านอะไรอยู่นะ อีกจุดหนึ่งนะ นี่เป็นพวกรถนะ นี่ครับ ก็จะมีพวกนี้เต็มเลยนะ ส่วนพวกนู้นก็จะมีเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับ ก็จะมีพวกกล่องรถพวกรถนะ นี่ เนี่ยมี จี ที อาร์ ตั้งหมดทั้งหมดห้าคันเลยนะ นี่ครับ มีเจ้าจิก้าของโทมิก้าด้วย ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ